ถูกกันเป็นแสนครับ บางคนก็เป็นหมื่นครับ
บ่
ครับ
มันมาจากไหนเนี่ยอันนี้เนี่ย
พระธุดงค์ครับ
อืม
อันนี้ครับเพิ่นยื่นให้คักเลยครับ
ยื่นยื่นให้ใครลูก
ยื่นให้พ่อตาครับพ่อใหญ่ครับ
ป๊าด
ให้พ่อใหญ่
ศูนย์ศูนย์เลยบ่ลูก
แม่นครับสามศูนย์ศูนย์กับอันนี้แหละครับสองศูนย์
อืม เขาเขาเขาถูกกันหลายบ่
ถูกหลายครับ บางคนก็แสน บางคนก็หมื่นครับ
โอ้พระธุดงค์บ่ลูก
แม่นครับ
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ค่ะ
ครับผม วันนี้มาเจอน้องผู้กันเนาะ
สวัสดีน้องผู้กันเนาะค่ะเนาะ
ผู้กัน
โอ้ย
นะ
อันบ่ได้พ้อเพิ่นหลายมื้อ
อืม
คือจังว่าพ่อใหญ่ไปได้เลขหยังก็มาลูก
ในเลขพระธุดงค์ครับ
พระธุดงค์
เพื่อนเขียนเลขให้บ่ลูก
แม่น แม่นครับ
ไหนยกโชว์ดู เอาตัวไหน
นี่ครับ
โอ้พระธุดงค์มาเขียนให้ไผนี่
ยินให้พ่อใหญ่ครับ
เขียนให้พ่อใหญ่ไปเขียนอยู่ไสคือพ้อกัน
เพิ่นมาแต่กุมภวาครับ
โอ
อืม
้ มาแต่กุมภาวา
แม่นครับ
ไปพ้อบัดพ่อใหญ่ไปพ้ออยู่ไส
พ่อใหญ่เพิ่นพระธุดงค์เพิ่นมาแต่ อ่า กุมภวา
อืมเอาลงมาก็ได้ลูก
โอ้แม่
เพิ่นสิไปทาง อั่น สวยพร้าวครับ
โอ
อืมเพิ่น้ได้มาพักอยู่อั่นแถวบ้านบ่
แม่นครับ
ที่นาเราบ่หรือว่าไง มาจำมาปรากฏอยู่นาบ่หรือว่าอยู่ที่ไหน
อยู่วัดสวยพร้าวครับ
โอ
อื
เพิ่นไป
้
ม
ส่งครับ
เพิ่นก็เลยบอกเลข
ครับ
เพิ่นให้สามศูนย์ศูนย์
ครับ
มันก็เลยออกศูนย์ศูนย์ซ้ำเนาะ
ครับ
เขาถูกกันหลายบ่ลูก
โอ้ หลายเติบอยู่ครับ พ่อใหญ่ผมก็ถูกค้รับ
โอ
อืม
บัดพ่อใหญ่คือบ่มาออกกล้องแน่ลูก
แรกพ่อใหญ่ก็บ่ได้หัวซาหยังครับ ซื้อเล่นเล่นซื่อซื่อครับ
โอ้
<laughs>
บัดนี้เพิ่นถูกอีหลีแหมครับ
เออ
อืมเพิ่นถือกี่หลี
บุญวาสนาคนเนาะครับ
เออ
เดี๋ยว เอฟ ซี พิมพ์ว่ารอไว้พ่อใหญ่เลาสิออกกล้องให้บ่น้อ
เป็นตาของผู้กัน
แม่นครับ
อืม ผู้กันก็เอาลงช่องเจ้าของอยู่
ครับ
ช่องอหย่างนะ
บุญถม พลเสนครับ
โอ้ แอปสีฟ้าเนาะ
ค่ะบุญถมเนาะค่ะเนาะก็เป็นแรงใหม่เด้นี่ทาง
ครับ
อืม
ช่องบ่ทันได้ไปเนาะเบิกทราบว่าโอปอบ่ทันได้ไปจักเที่ย
ครับ
แต่ว่าพ่อใหญ่เลาสิออกกล้องให้บ่น้อเดี๋ยวสิไปถามเบิ่งอีกเนาะงวดนี้เนาะเผื่อเพิ่นบอกเลขพระธุดงค์
เขาให้มากี่งวดแล้วลูกพระธุดงค์อันเนี้ย ที่เดินมาเนี่ย
หมด น่าจะสองงวดแล้วครับ
อืม
แม่นครับ สองงวดแล้วครับ
สองงวดแล้ว
อืมเพิ่นเพิ่นฮ้องกะพระธุดงค์นี่ฮ้องกะมาอยู่แม่นบ่
แม่นครับ แม่นครับ
แหล่งใหม่เพิ่งมาอยู่ เราบ่รู้จักเนาะ โอปอบ่เคยไป
แม่นครับ
แต่ว่าเพิ่นก็
บอกไผซื้อก็บ่ซื้อจักคนครับ
บ่
บ่
แม่นครับ
โอ้เพิ่นว่าบิณฑบาตผ่านหน้าบ้าน
โอ้
ครับ
ของอั่นบักหล้าบุญถมเนาะชื่อช่องเพิ่น
อีกแล้วครับ อย่าไปซื้อครับเจ็ดแปดเก้า
<laughs> เจ็บคิงซ้ำว่าติ
เออ
เจ็บคิงเลยครับ
มันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
ผู้กันผู้กันก็ไปเหมาลอตเตอรี่เจ็ดแปดเก้าบ่ลูก
แม่นครับ ผมก็ได้อยู่ครับจักอันสองอันอยู่ครับ
มันว่าเข้า
แม่นครับ
มาอ๋อมันออกตัวเก่าเนาะพูก
แม่นครับ
ว่าหั้นเนาะออกออกตัวเก่าหนึ่งห้ากับศูนย์ศูนย์
ครับ
ศูนย์ศูนย์ก็น้องอั่นเพิ่นก็บ่คิดว่าสิออกเนาะบ่ได้มาบอกทางแอดมินเลยเด้งวดว่างหั้นน่ะ
อืม ตาม ตามแต่เลขเจ็ดแปดเก้าวะ
แม่นครับ
เออ
บ่ได้หัวซาหยังครับ บ่มีไผหัวซาจักคนเลยครับ
อืม
<laughs>
บัดนี้ มานอนอยู่นี่ฝันบ่น้อ
มื้อนี้บ่ครับ
บักหล้าฝันบ่
ที่ว่าฝันอะไรที่ที่ว่าเห็นงูสองหัวเป็นยังไงลูก
ส่วนตัวน่ะ
โอ้ นี่เห็น เห็นเกิด
เห็นอีหลี
แม่นครับ อั่น แล่นมาบอกซุมนี้ ซุมนี้ก็พากันหัว เออ พ้ออีหลีครับ พ้ออีหลี
บ่อีหลี
เออ
หัวเกิ๊กหมดเลยแหมครับ บ่ได้บ่เคยพ้อ
เขาบ่เชื่อหั้นน่ะ
เออ
แม่นครับ
เอ้าเป็นจั่งใดฮึโอปอ
มันเป็นยังไงงูสองหัวนี่
เอ้า
เป็นแบบ หางก็เป็นอ้อมป้อมครับ หัวก็เป็นอ้อมป้อมครับ
เออ
มันยกทั้งสองอันเลยครับ
อื
ผมไปตัดไม้ไผ่มาครับ
ม
เออเออ
นกโอ๊ยบ่แม่นนก <laughs> สิว่านกสองหัวก็บ่แม่นงูสองหัว
งูสองหัวครับ ว่าผิด
อืม
อืม
ต่อหน้าต่อตาเลยครับ
ไม่ได้ฝันใช่ไหมลูกนี่
อือ บ่ได้ฝันครับ
โอ้ มันเป็นยังไงวะงูสองหัว
จั่งว่างูสองหัว
ตัวใหญ่ไหม
ประมาณต่อนิ้วโป้งนี่ครับ
อืม อืม
โอ
เซฟพารว้ยเห็นบ่
บ่ครับ
งูสองหัว
อืมอยู่นำกันกับเซฟพารวย แต่ว่าเซฟบ่เห็น
แม่นครับ
คือบ่ไปเบิ่งงูสองหัว
บ่กล้าไปเบิ่งเลยครับ
คู่กันคือบ่ถ่ายรูปไว้แหน่งูสองหัว
อัน ตอนนั้นผมเป็นแบบบ่รุมมาเลียจั่งใดบุนี่ครับ
เพิ่งตื่นมา
เออเพิ่งตื่นติ
แม่นครับ
เห็นคักๆเลยติโตสีหยัง
สีเขียวครับ สีเขียวออกดำดำครับ
อืม
หัวมันติดกันซั้นบ่ฮึ
หัวมันจั่งใด หางแทนหัวไหมครับ มันบ่มี
ฮะ
มันบ่มีหางเลยครับ
หางหางแทงหัว
หา หางเป็น หางเป็นหัวไหมครับ หา หางออกมาแทนหัวไหมครับ
หางมาแทนหัว
แม่นครับ
อืม โอ้ อันทางหางนี่ก็เป็นหัว ทางหัวก็เป็นหัว มีหัวสองทาง
แม่นครับ
อื โอ้ เข้าใจ อ้อ มันเป็นงู อั่น มีหัวอยู่เทิงสองข้างน่ะแหมโอปอ
อืม
แม่นบ่บักหล้า
แม่นครับ แม่นครับ
คืองูบ่มีหางสิมีแต่หัวเทิงสองข้าง
แม่นครับ มันยกเทิงสองเลยครับ
เห็นบ่นี่
ยกเทิงสอง ป๊าด แบบแล่นมาหาผู้ใดก็มีแต่คนหัว เขาเจ้าบ่เชื่อแหมครับ
ไม่เชื่อแล้วนะงูอะไรมีสองหัว
แม่นครับ
บ่แม่นหลอนเหรอวะนี่
เออ
ผมแล่นมาหาเนี่ยครับ ซุมเสพารวย
ไม่มีใครเชื่อ
แม่นครับ บอกว่าไปเบิ่งไปเบิ่ง ผมอยากย้อนเวลาให้ซุมนี้พาไปเดะ ว่าผมคิดในใจอยู่
<laughs> งูอะไรมีสองหัวนะไม่เคยเห็นเนาะ
ผมย้อนเวลาได้ผมสิให้ซุมนี้พาไปพ้อจังจังเลยครับ
โอ้
ถ้าย้อนเวลาได้
เอาทีนี้เรามาวกเข้าเรื่องพระธุดงค์กันเนาะคือท่านก็ตอนนี้ก็จำพรรษาอยู่แถวแถวบ้านสร้อยพร้าวอยู่เนาะ
แม่นครับ
เราก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเนาะแต่ว่าตาก็จะไปหาเป็นประจำใช่ไหมลูก
ครับ ครับ
อืมท่านเขียนให้สามศูนย์ศูนย์เลยเหรอ
แม่นครับ เพิ่นเขียนให้ อันนี้ อันหนึ่งเพิ่นก็เว้าครับ เพิ่นเว้ากับเพิ่นเขียนให้ครับ
เออ
แต่อัน อันเว้าน่ะบ่ได้ออกคลิป เอิ้นเว้าน่ะได้ออกคลิปครับ แต่อันเขียนให้บ่ได้ออกคลิปครับ บ่ได้หัวซาครับ
โอ
ยกไม่ได้ยก้ไม่นะ
ยกยกให้ดูอีกรอบไหมลูก
สามศูนย์ศูนย์เหรอ
หันมาทางผีมนะครับ
สามศูนย์ศูนย์กับสองศูนย์แล้วไอ้สิบแปดจุดสี่สี่นี่คืออะไรลูก
อืม
ตัวใหญ่ๆนะครับ เวลาบ่ครับ
มันเขียนเวลาให้อีก
เขียนเวลา
โอ้โหอ๋อ
บุญถมนะ
เพิ่นเอาให้ครับ เพิ่นยื่นให้ปึ๊บ แล้วเพิ่นก็เทิงเว้าเทิงยื่นให้ครับ เพิ่นน่าจะ อันเว้าน่ะจะบ่ชัวร์ดอกครับ แต่ว่าถ้าพระเว้านี่มันสิผิดศีลครับ อั่น บอกเลขนี่
อ๋อเพื่อนก็เลยเขียนให้
เพิ่นเขียนให้
ครับ เพิ่นเขียน
โอ
เพิ่นเว้าน่ะ
้
มันถูกยากอยู่ครับ แต่ว่าอันเขียนให้นี่คือกว่าครับ
ไหนๆยกยกสูงสูงเลยลูก
ผมว่าเพิ่นน่าจะบ่กล้าบอก
อืม
บ่กล้าเว้าแหล้วครับ เพิ่นก็เลยเขียนใบ้ให้แทนครับ
อ๋อโอ้ก็ถือว่าตัดเล่นเอาเนาะตัดเล่นศูนย์ศูนย์นี่เข้าเลยนะครับเนาะ
อืม
ถ้าเจ็ดศูนย์ศูนย์นี่คือสามตัวเลยเนาะ
เพิ่นก็ย้ำพ่อใหญ่อยู่เดะครับ อย่าลืมเด้อพ่อออกว่าซั้น
อืม
อืม
บัดนี้งู งูสองหัวนี่สิตีเป็นตัวใด
งูสองหัวนี่ครับ
อืม
สิเป็น
ฮะ บ่
ตีเป็น ผมว่าประมาณนี้ครับ
โอ้
แต่มันบ่พื้นที่
อันอันนี้คือต่องวดเหรอลูกต่องวดนี่คืออะไรเนี่ยอันนี้เป็นเลขพระธุดงค์หรือว่าเลขความไอ้ที่เห็นงู
เห็นงูบ่ครับอันนี้
อ๋อเจ็ดห้ากับเจ็ดสองนี่เห็นงูเหรอ
แม่นครับเป็นงูครับ แม่นครับ
แต่พระธุดงค์ยังไม่ได้มันวะ
ครับ
อืมไหนไหนยกยกหน่อยลูก
ไหนยกให้เบิ่งแหน่
อ๋อคือก็ก็คือบุญถมนี่คือต่องวดไว้ก่อน
อืม
งานครับ
เจ็ดห้ากับเจ็ดสองเห็นงูสองหัว
เดี๋ยวเด้อยกไว้นิ่งๆเด้อบัดนี้เอาใส่อันนี้นะ
อ๋อ
ใส่รหัสนะ
โอ้ครูบาอาจารย์ตัวนี้
อืมอ่ะยกเดี๋ยวยกใหม่นะลูก
อืมเดี๋ยวสิให้เพิ่นยกให้ใหม่
เอาต่องวดไว้ก่อนเนาะแต่เลขพระธุดงค์เนี่ยรอก่อนนะครับ
แคปไว้เด้อ เลขคุณตา รอเลขคุณตาอันของน้องบุญถมเนาะ
ครับ
เดี๋ยวสิลองไปถาม
น้องบุญ
อ่ะนิ่งๆนะนิ่งๆนะลูก
เพิ่นครับ ลองไปถามเพิ่นครับถ้าเพิ่นให้สัมภาษณ์ก็สิพาไปครับ
จับนิ่งๆเออ
เออ
บ้านนี้เท่งบ่ถือลักหัว
ผมว่าน่าจะไปได้อยู่ดอกครับ
หาตัวเดียว
อืม
กับหมาน้อย
อืมนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆนะลูกนิ่งนิ่งก่อนเออ
เดี๋ยวเด้อ ตัวใดก่อน
สิบห้าตัวเดียวมึงหัน
โอ
โอ้
้มาขอจะคลิปแน่น่ะตุ้ยบัดนี้
แปลแปล
ว้ายอันเขาเขาซื้อเขาไม่ได้เลี้ยงเขาดอก
แปลมาแต่ใสสิบห้าตัวเดียวเนี่ย
เขาไป
เซียนตุ๋ย
ตั้งโขงไหนบุ
โอ้เอาอันนี้
ตัวเดียวสิบห้า
อืม
มาพี่มาพี่พ่อใหญ่ตุ้ย มาจากบาทได้ผู้ใดให้เลขตัวเดียว